ยินดีกับอลีฟแต่งงานแล้วค่ะต้องบอกว่างานนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะหนุ่มคนนี้นั้นนะคะหลายคนคงจอรู้จักกันดีค่ะซุปตาร์รูปหล่อที่โด่งดังมาจากซีรีส์ b ูเช็คเทียน a n สำหรับเรื่องนี้นะคะหลายคนเองบอกว่าโอ้โหพระเอกเหล่อมากค่ะออกมายอมรับว่าแต่งงานแล้วล่าสุด14มีนาคมที่ผ่านมาหลี่จื้อถิงได้เปิดเผยในงานแถลงข่าวว่าเขาแต่งงานแล้วและสมแหวนแต่งงานแล้ว เขาเองยังบอกอีกว่าภรรยาของเขาเป็นคนนอกวงการปลูกต้นมรักกันมานานหลายปีส่วนขคดีในเรื่องทายาทตอนนี้ยังไม่มีแพนทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ